มาดูกันที่กรณีของสมาคมบลจ.หรือว่า AIMC ที่เมื่อวานก็ได้มีการนัดหมายนะฮะสมาชิกบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม 24 แห่งมาร่วมหารือในประเด็นความโปร่งใสของ CPAXT หลังจากที่ได้มีการประกาศลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์แบบ Mixed Use นะฮะภายใต้ชื่อ The Happitat โดยมีผู้บริหารของ CPAXT เนี่ยมาเข้าร่วมชี้แจงในประเด็นต่างๆจำนวน 6 ท่าน ก็นำมาโดยคุณเสาวลักษณ์ทิถาพันธ์ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจค้าส่งและประธานคณะผู้บริหารกลุ่มสายงานการเงินการบัญชีและบริหารงานกลาง คุณสมพงษ์รุ่งนิรัติศัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโลตัสประเทศไทยและประธานคณะผู้บริหารกลุ่มสายงานธุรกิจศูนย์การค้าและอสังหาริมทรัพย์ของ CPAXT ทางคุณชวินดาหานรัตนกุลกรรมการผู้จัดการบลจ.กรุงไทย หรือ KTAM ในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและประธานในการประชุมก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าการหารือครั้งนี้ใช้เวลารวมประมาณ 2 ชั่วโมง โดยในช่วงแรกเนี่ยเป็นการให้ทาง CPAXT ชี้แจงในประเด็นต่างๆตามที่ผู้จัดการกองทุนแต่ละแห่งมีข้อสงสัย โดยประเด็นที่สมาชิกมีการสอบถามเป็นเรื่องมูลค่าการลงทุนในโครงการดังกล่าว ซึ่งทาง CPAXT สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนพร้อมกับมีการวางแนวทางในเรื่องของการทำธุรกิจในอนาคตเอานะนี่ประเด็นที่ 1เรื่องของมูลค่าการลงทุน
ครับ อืม
จำได้ไหมเมื่อวานเรามีการพูดคุยกัน
ครับ
นะฮะว่าสิ่งที่หารือกันเนี่ยมันจะคงอยู่ใน 3-4 เรื่อง 3-4 ประเด็นหลักๆนะแล้วมันอยู่ในเรื่องที่
อ่า
3 ที่เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้เรื่องมูลค่าการลงทุน
อ่า
นะอันนี้เป็นประเด็นแรกที่เมื่อวานเขามีการหารือกัน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เอากันแฟร์ๆนะ สมาคมบลจ.เขาก็บอกว่าผู้บริหาร CPAXT ก็ชี้แจงได้ชัดเจนแล้วก็มีแนวทางในการดำเนินธุรกิจในอนาคตที่ชัดเจนด้วย
อ่า อ่าใช่
นะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อมีการชี้แจงข้อซักถามจบนะฮะทางสมาคมก็มีการหารือกับสมาชิกต่อ โดยมีข้อสรุปว่ากองทุนประเภทไทย ESG กองทุน ESG และกองทุน CG จะลงทุนในหุ้น CPAXT ด้วยความระมัดระวังอย่างเข้มข้นหรือ Watch List
ครับ
ไปจนกว่าจะได้ข้อสรุปจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ว่าการร่วมทุนในโครงการดังกล่าวมีผลต่อนักลงทุนรายย่อยและผู้ถือหน่วยลงทุนหรือไม่ พร้อมกับเตรียมหารือนะครับในการปรับเกณฑ์ให้ครอบคลุมมากขึ้นซึ่งหากได้ข้อสรุปจากทางกลต.แล้วก็จะมีการนัดหมายสมาชิกเพื่อมาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
อืมนะครับแหมก็ประเด็นนี้ก็ต้องบอกว่า ลงทุนด้วยความระมัดระวังอย่างเข้มข้น เขาใช้คำว่าระมัดระวังอย่างเข้มข้นระหว่างที่รอว่ากลต.จะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้คงจำกันได้ฮะกลต.เนี่ยก็มีหนังสือไปถึงทาง CPXtra ด้วยนะครับว่าให้มีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ เข้าไปซื้อไปลงทุนในกิจการตรงนี้นะครับมันเป็นการ อุ้มธุรกิจในเครือหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นช้อยถึงที่ทางกลต.เนี่ยมีการสอบถามไปนะครับซึ่งเขาก็มีกำหนดวันนี้นะครับคุณมาว่าให้ทาง CPAXT เนี่ยมีการชี้แจงกลับไปยังกลต.ภายในวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะอันนี้เดี๋ยวรอดูว่าพอชี้แจงกลับปุ๊บกลต.จะ มี กำหนดท่าทีอย่างไรหรือว่ามีแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ออกมาอย่างไรนะครับ
ส่วนประเด็นการขายหุ้นของผู้บริหารบริษัท CPO จำกัดมหาชนนะครับ ก็ยอมรับว่ามีความลำบากในการซักถามเนื่องด้วยการเข้ามาชี้แจงครั้งนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ CP Extra อย่างไรก็ตาม CFO ของ CP Extra ก็ได้มีการเกริ่นออกมาว่าการขายหุ้นต่างๆนั้นได้มีการตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้ผิดเกณฑ์การใช้ข้อมูลภายในใดๆพร้อมกับย้ำว่าไม่มีการทำผิดกฎเกณฑ์และทำตามกติกาทุกอย่าง
อืม
ที่ว่ายอมรับว่ามีความยากลำบากในการซักถามเนี่ยก็จะหมายถึงในส่วนของสมาคมบลจ.นะ
อ่า
เพราะว่าฝั่งที่มาเป็นผู้บริหาร CP Extra แต่อย่างที่เราบอกว่าความเชื่อมโยงก็คือ
ใช่
CPO เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ CP Extra
อือฮึ
นะและผู้ที่ขายหุ้นออกมาตามข่าวที่ออกมาเนี่ย
ครับ
นั่นคือก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์
ใช่ครับ
นะฮะ ก่อศักดิ์เนี่ยขายหุ้น CPO ออกมาก่อนหน้าที่ CP Extra จะมีการแจ้งตลาดเกี่ยวกับการเข้าลงทุน
อืม
นะฮะถ้าเอา ส่วนต่าง
อือฮึ
ของจำนวนวัน
ครับ
หักหัวท้ายก็คือวันที่ขายและวันที่แจ้ง
ฮะ
นะฮะมันมีอยู่5วันทำการเท่านั้น
อืม
ที่ก่อศักดิ์ขาย CPO ออกมา
ครับ
นี่มันก็เกิดคำถามว่าขาย CPO แล้วยังไงล่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าการประเมินสถานการณ์เนี่ยว่าหากมีการแจ้งต่อสาธารณชนแล้วว่า CP Extra จะเข้าไปลงทุนในโครงการ The Happitat
อืม
ผมก็เชื่อว่าแทบจะร้อยทั้งร้อย
อืม
ก็คงจะประเมินว่าหุ้นมันต้องลง
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
ถูกไหมฮะ เพราะมันเป็นคนละธุรกิจ
อือหือ
กับ CP Extra อันนี้ในเบื้องต้นก่อนนะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ไม่นับว่าเขามาชี้แจงแล้วว่าเขาจะเอาไปทำเป็นซูเปอร์โลตัสหรืออะไรก็ตามทีแต่แจ้งข้อมูลออกมาในลักษณะนี้หุ้นมันลงแน่ๆแหละ
ครับ อืมอืมครับ
นะฮะเพราะมันก็จะมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของธรรมาภิบาล
อ่าใช่ครับ
ถูกไหมฮะมันจะมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าการลงทุนว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะมันก็เป็นสิ่งที่คาดเดาได้ไม่ยาก
ครับ อืมอืมอืมได้ไม่ยาก
นะไอสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามนั้นฮะแจ้งปุ๊บ CP Extra วันแรกรูดไป 22% โอ้วันที่2ก็รูดต่ออีกใช่ไหม
อืม อ่าใช่นะครับก็เรียกว่ารูดไป 2-3 วันทำการเลยนะฮะสำหรับในแง่ของ CP ตัวของ CPXA แล้วก็รวมไปถึง CPO ด้วยนะที่ปรับตัวลดลงไปนะครับ
ฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่คาดเดา
อ่า
ได้ไม่ยาก
ใช่ใช่ใช่
ได้ไม่ยาก
แล้วได้ไม่ยาก
นะงั้นการขายหุ้น
อ่า อือฮึ
CPALL เนี่ย
อือฮึ
ด้วยความที่มันเชื่อมโยงว่าถ้า CP Extra ลงหนักๆมันก็คงต้องส่งผลกระทบต่อมาถึง
อ่าฮะ
CPALL อย่างแน่นอนนะมันก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตต่อไปว่าการขายหุ้นของก่อศักดิ์เนี่ย
อืม อือฮึ
เป็นเพราะ
อือฮึ
ไปร่วงรู้อะไรมาก่อนหน้าหรือเปล่า
อ่าอ่า
ว่ามันจะเกิดเหตุนี้ขึ้น
ใช่
แล้วก็เลยขายป้องกันความเสี่ยงออกไปอันนี้ตั้งเป็นคำถาม
อือฮึ อ่า
และนี่คือสิ่งที่สังคมเขาตั้งเป็นประเด็นกันขึ้นมา
อ่าใช่สาเหตุที่ตั้งเป็นประเด็นตรงนี้ก็นอกเหนือจากเรื่องของธุรกรรมที่มันเพียง5วันทำการนะแต่คงย้อนไปคงจำก็ได้ฮะ2ธันวาคมปี258 9ปีที่แล้วคงจำกันได้ ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์เนี่ยมีการเปรียบเทียบปรับคุณก่อศักดิ์กับพวกอีกประมาณ5รายด้วยกัน อันนี้ในกรณีของการใช้ข้อมูลภายในในแง่ของการเข้าไปซื้อหุ้นแมคโครก่อนที่ดีลของ CPO จะไปซื้อแมคโครออกมา คงจำกันได้ตอนนั้น9ปีที่แล้วไง
วันนั้นเนี่ย to be fair
ครับ อือฮึ
คุณก่อศักดิ์เนี่ยเป็นผู้บริหาร
ครับ
ของ CPALL
อ่าใช่แล้ว
ฉะนั้นการเป็นผู้บริหารเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
นะว่าจะไม่ร่วงรู้อะไรเลยเพราะคุณก่อศักดิ์วันนั้นดำรงตำแหน่งเป็น
อ่า
CEO
เป็น CEO
คือสูงสุดและในสายปฏิบัติงาน
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยการที่ CPALL จะไปลงทุน
อือฮึ
ในแมคโครอันนี้ต้องรู้อยู่แล้ว
อ่าต้องรู้อยู่แล้วต้องรู้อยู่แล้วครับ
ถูกไหมฮะแล้วจะไปลงทุนด้วยราคาค่างวดเท่าไหร่อันนี้ต้องรู้อยู่ละ
อ่าใช่
งั้นมันปฏิเสธไม่ได้ to be fair นะแต่มาวันนี้
อือฮึ
คุณก่อศักดิ์เป็นรองประธานอยู่ในบอร์ด
อือฮึ
ของ CPALL
ครับ
และเป็นรองประธานอยู่ในบอร์ดของ CP Extra
อ่าใช่
งั้นจะแตกต่างกันนะตำแหน่งบริหารกับตำแหน่งกรรมการ
อ่า อ่าต่างกัน
ไอการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการร่วงรู้ข้อมูลก่อน
อือฮึ
นะซึ่งส่วนใหญ่มันจะมาจากฝ่ายบริหารที่จะชงเรื่อง
อ่าใช่ ครับ
ขึ้นไปให้บอร์ดพิจารณา
อ่าอ่าใช่
งั้น to be fair วันนี้คุณก่อศักดิ์อยู่แค่ในบอร์ดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหาร
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
แต่นี้มันก็เลยต้องไปสืบสาว
ครับ อ่า
ราวเรื่องกันดู
อ่าฮะ
ว่าอยู่ในบอร์ดเนี่ยคุณก่อศักดิ์รู้เรื่องหรือเปล่า
อ่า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 
ว่า CP Extra จะไปลงทุนอะไร
อ่ารู้เรื่องหรือเปล่า
นะอันนี้ to be fair เลย
อ่าใช่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่แน่นอนแหละครับว่ามันเป็นประเด็นเคียงข่าวออกมาสำหรับกรณีนี้ด้วยนะครับนะฮะ
โอเคก็ประมาณนี้นะไม่ได้ฟันไปข้างใดข้างหนึ่งว่าจะหยุดลงทุนหรือ
ครับ
เคลียร์คัทไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็ออกกลางๆแล้วก็โยนลูกไปให้กับทางกลต.ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้ซึ่ง
อือฮึ
เบื้องต้นสมาคมบลจ.ก็บรรจุหุ้น CP Extra เข้าไว้ใน watch list ก็คือลงทุนด้วยความระมัดระวังอย่างเข้มข้น
อ่าใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะรอความเห็นจากทางกลต.นะฮะก่อนที่จะมีการกำหนด ท่าทีต่อไปหรืออาจจะมีการ เทียบเชิญนะฮะทางฝ่ายบริหารของ CP Extra มาหารือกันเพิ่มเติม โอเคประมาณนี้
ครับ